แต่คนขับเนี่ยแบบเป็นคนดื้อ แบบบอกเราไม่เขาไม่ฟังเราบอกเขาไม่ฟัง แล้วเขาก็แอบมาจอดเอง รถมอเตอร์ไซค์เขาก็อยู่ที่ร้านเนี่ยครับพี่ แต่เขาเนี่ยเอารถกลับมาจอดที่นี่เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับได้ซึ่งเขาก็เอารถไปจอดริมทางเขาก็กลับเข้าไปนอนในอพาร์ตเมนต์เลย สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดแบบรถหายอย่างเงี้ยเนี่ยครับตอนนี้ก็จะไม่ไหวแล้วครับ จะทยอยขายรถแล้ว สู้ไม่ไหวจะเคลียร์หนี้แล้วก็ทยอยขาย
คำตัดพ้อของนายวัฒนพงษ์ปานสกุลถึงความเสียหายของบริษัทวัฒนพงษ์สตีลขนส่งจำกัดเป็นมูลค่ากว่า
จะหันมาทำการค้าอย่างอื่น
2 ล้านบาทเพียงเพราะความประมาทของพนักงานขับรถที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของบริษัทโดยนำรถหัวลากไปจอดค้างคืนบริเวณริมถนนเศรษฐกิจอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครแทนที่การจอดในพื้นที่ของบริษัทจนทำให้รถบรรทุกหมายเลขทะเบียน 71-6469 สมุทรปราการสูญหาย โดยลักษณะของรถขนาดใหญ่ที่คนขับต้องมีทักษะเป็นการเฉพาะประกอบกับสิ่งของน้ำหนักหลายตันที่บรรทุกอยู่เต็มคันรถทำให้นายวรวุฒิอเนกศักดิ์พนักงานขับรถบรรทุกไม่คาดคิดว่ารถบรรทุกในการดูแลของตนเองจะตกเป็นเป้าหมายในการโจรกรรมเหมือนกับรถยนต์ประเภทอื่น
ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาเอารถใหญ่อย่างเงี้ยเคยได้ยินแต่ว่าเขาลักมอเตอร์ไซค์ครับรถใหญ่ไม่เคยได้ยินข่าวเลยครับ ก็คือ ถ้า ต่อไป ก็คือจอดไม่ได้แล้วครับก็คือไม่จอดเลย
จากการทดลองของทีมข่าวนะครับในการนำส่วนหัวของรถบรรทุกออกจากตัวที่มีการบรรทุกนะครับพบว่าต้องใช้เวลาและเทคนิคพอสมควรจึงเชื่อได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้ที่ลักขโมยรถบรรทุกไปนะครับน่าจะมีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องของการขับและเทคนิคในการถอดชิ้นส่วนการนำรถขนาดใหญ่มาจอดอยู่ริมถนนนะครับจึงเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงไม่ต่างกับการจอดรถขนาดเล็กครับ จากข้อมูลของชุดสืบสวนศูนย์ป้องกันปราบปรามการโจรกรรมรถสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนชี้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มคนขับรถบรรทุกเพราะมีความเชี่ยวชาญในการขับขี่และสามารถถอดชิ้นส่วนโดยเฉพาะส่วนหางของรถที่มีการบรรทุกสินค้าอยู่เต็มคัน รวมทั้งขับไปเพียงส่วนหัวลาก โดยคาดว่าคนร้ายจะนำรถไปสวมทะเบียนหรือดัดแปลงเพื่อขายในกลุ่มผู้ใช้รถบรรทุกในราคาถูกมากกว่าการแยกชิ้นส่วนประกอบเพื่อนำอะไหล่ไปขาย
เราโฟกัสไปเลยที่คนเคยขับรถคันนี้อยู่เพราะว่าทำไมเพราะว่าจะต้องมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการใช้รถในการเส้นทางการขับรถการหลบหนี เช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้มีการเข้าซอยต่างๆก็สามารถหลบหนีกล้องได้แต่ว่าเราก็เช็คในภาพรวมเราก็ได้กล้องกลับมา คือพวกนี้มันเป็นคดีรถที่เกี่ยวกับเฉพาะกลุ่มไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่ว่าคุณขโมยไปคุณจะไปขายตลาดมืดตรงไหนก็ได้เป็นรถ10 ล้อเป็นรถใหญ่เนี่ยมีมูลค่าสูง เกี่ยวกับการบรรทุกต่างๆเนี่ยซึ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มที่ ประกอบอาชีพแบบนี้เราไม่ได้ว่าเขานะคุณประกอบอาชีพสุจริตก็มีแต่ว่าบางรายเนี่ยอาจจะ อยากได้อะไรที่ถูกหรือเอารถคันนี้ไปสวมทะเบียนแล้วไปใช้
ขณะที่การติดตามความคืบหน้าของรถบรรทุกที่สูญหายจากกล้องวงจรปิดจุดต่างๆพบทิศทางการขับรถหลบหนีของคนร้ายออกจากจุดเกิดเหตุในเวลาประมาณ 2:23 น.มุ่งหน้าไปทางมหาชัยเข้าสู่ถนนพระราม 2ก่อนขึ้นทางด่วนบางขุนเทียนขาเข้าผ่านบริเวณจุดลงทางด่วนบางนาและผ่านจุดเก็บเงินด่านบางแก้วในเวลา 3:39 น.ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่สามารถบันทึกภาพของรถบรรทุกคันดังกล่าว ข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนประกอบกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทำให้ชุดสอบสวนคาดว่าคนร้ายมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ภาคตะวันออก ซึ่งข้อมูลเชิงลึกระบุว่ามีกลุ่มเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชลบุรีที่เคยพบพฤติกรรมนำรถบรรทุกไปดัดแปลงหรือสวมทะเบียนเพื่อใช้ในกลุ่มหรือนำไปขาย โดยเบื้องต้นพอทราบตัวคนร้ายแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัวดำเนินคดี สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน